ธรรมะจักรวาลสวัสดีค่ะ วันนี้ครูมีเวลาสั้นๆนะคะ มาบอกพวกเราทุกคนเนาะในการตั้งโปรแกรมในทุกๆวันนะคะ เป็นเรื่องดีมากๆเลย ตื่นเช้ามาเรานึกถึงการสร้างคุณงามความดีของเรานะคะ นั่นก็ถือว่าเป็นโอ้โหสติปัญญาที่พาเรานะ ประสบความสำเร็จง่ายๆสบายๆ มาเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะลูก ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมคะ อากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ครูอยู่ที่หัวหินนะคะ นักเรียนรถไฟกำลังมา <laughs> อยากให้นักเรียนเห็นด้วย ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมลูก สวัสดีโกโก้ สวัสดีคุณนาสวัสดีครูนับตังลูก สวัสดีครูออน คุณอ๋อยนะคะ คุณพรทิพย์โค้ชใบหม่อนนะ สวัสดีคุณแหม่ม คุณพัสซี่ค่ะ คุณส้มด้วย คุณชมพู่ คุณสิรินทิพย์นะ โอเค อาจจะไม่ได้ทักทุกคนเนาะ เพราะว่าครูมีเวลาจำกัดนะคะ เดี๋ยวครูต้องลงไป ทำ Meet and Greet นะคะ กับลูกๆที่น่ารักของครูนะคะ โอเค วันนี้อ่าพูดเรื่องจิตตั้งต้นเนาะ ถ้าเรา แค่รู้สึกตัวค่ะว่าเฮ้ย วันนี้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อว่ะเฮ้ยวันนี้ฉัน ยังไม่ตายไปจากโลกใบนี้ว่ะนะคุณรู้สึกถึงความโชคดีแล้วก็พลัง ในตัวเองทันทีเลยไหม เมื่อเรารู้สึกแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ครูทำนะครูพูดถึงตัวครูนะสิ่งหนึ่งที่ครูทำเวลาครูรู้สึกตัวแล้วเนี่ย ครูจะรู้สึกว่าโอ้โชคดีจังเลยอ่ะฉันได้ลืมตาตื่นแล้วครูก็จะนึกถึงคุณงามความดีทันทีว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะทำสิ่งดีๆอะไรให้กับโลกใบนี้ได้บ้าง วันนี้ฉันจะพาคนทำความดีอะไรได้บ้าง วันนี้ฉันจะสามารถให้อะไรกับโลกใบนี้ได้บ้าง วันนี้ฉันสามารถสร้าง ความสุขอะไรให้กับโลกใบนี้บ้างนะคะนั่นคือสิ่งที่ครูถามตัวเองเนาะแล้วครูก็จะมีแรงพลังอย่างมหัศจรรย์เลยในการลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็สร้างชีวิตอีกนะคะเรารับรู้ถึงการพัฒนาของเรานะการเลื่อนยศเลื่อนขั้นในการทำความดีของเราในทุกๆวันนะคะ ครูรับรู้ถึงพลังเลเวลในตัวเองที่เฮ้ยเราเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาเราพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครูไม่เคยย่ำอยู่ที่เดิมเลยนะคะนั่นคือความรู้สึกของครูละ ครูขอบคุณจักรวาลมากๆที่ ที่ยังไม่ได้เอาครูกลับไปนะคะครูยังอยากช่วยคนอยู่นะคะครูก็เลย มีความสุข alert alert ทุกวันเลยนะคะตั้งแต่ลืมตาตื่นเลยนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตละมั้งนะคะครู ใช้ มรณสตินะคือการที่มีสติรู้เท่าทันความตายนะคะมา พูดกับตัวเองในทุกๆวันถ้าเราเคยฟังคลิปครูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันครูจะบอกตลอดว่าเออ ครู คิดตลอดว่าถ้าวันนี้เราไม่อยู่เราทำอะไรไว้ให้กับครอบครัว กับประเทศของเรากับโลกของเราบ้างนะฮะ ตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดถึงประเทศยังไม่ได้คิดถึงโลกหรอกนะคะเพราะว่าเรายังไม่รอดนะนะฮะแต่ตอนที่เรากำลังจะรอดไม่รอดเนี่ยพอเราขยายความเชื่อว่าเฮ้ยเราก็สามารถที่จะเป็นคนหนึ่งที่รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูได้ใช้หัวใจแห่งจักรวาลเนาะว่าจักรวาลแห่งนี้มั่งคั่งเหลือเฟือค่ะคุณรู้ไหมคะเมื่อครูรู้สึกมันไปเลยว่าเฮ้ยเราคู่ควรกับทุกอย่างเพราะเราเป็นคนดีอ่ะพอเอาความดีนำเนี่ย มันรู้สึกว่าเราคู่ควรไปหมดเลยนะคะเรารู้สึกว่า ถ้าเราเป็นเทวดาก็อยากให้อะไรกับคนดีเนาะถ้าเราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากให้อะไรกับคนดีจริงๆด้วยกายวาจาใจนะ เอออยากให้กับคนที่เขาสร้างประโยชน์แก่ผู้คนได้มากอ่ะอันนี้เราใช้หัวใจของจักรวาลมองลงมาเนาะถ้ามองไปหามนุษย์ทุกคนมนุษย์ทุกคนก็มีความอยากหมด แล้วเราจะหามนุษย์คนไหนล่ะที่สามารถที่จะ ละความโลภ แล้วสร้างความมั่งคั่งในหัวใจให้ตัวเขาและผู้คนได้ ไม่รู้นะครูมองของครูแบบนี้นะครูก็เลยใช้หัวใจแห่งจักรวาลในการ บริหารงานเราถ้าเกิดเราเคยรู้เรื่องการทำงานของครูสิตานะคะเราจะเห็นว่า ครูไม่รับนะคะคนที่ไม่ผ่านการดูคลิป มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะของครูนะคะคือไม่รับคนที่ไม่ได้เรียนรู้ค่ะรวมถึงไม่รับกับคนที่แบบไม่ได้เรียนสดด้วยนะคะเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราพัฒนาเขาไม่ได้เพราะว่า เราเอาเขามาก็มาเป็นภาระอะค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้จะคิดจะเปลี่ยนแปลงวันนี้อยากทำงานร่วมกันกับครูแต่ไม่ฟังครูสิตาแล้วจะฟังใครวะนึกออกไหมเออเราจะบอกตลอดแต่ส่วนส่วนคนที่สาสานต่อเจตนารมณ์เนี่ยเขาจะรับคนแบบไหน ครูตอบไม่ได้ไงแต่ครูพูดแบบนี้ไงแต่เขาจะไปทำแบบไหน ครูก็ไม่สามารถที่จะมีกล้องติดตามตัวได้ว่าเออคนนั้นเขาไปทำอย่างที่เราบอกหรือเปล่าแต่ครูบอกตลอดครูยกมือไหว้ตลอดค่ะว่าอย่าทำกับครูอย่าเรียนรู้กับครูนะ ถ้าเราเรียนฟรีไม่เห็นผล คำสอนฟรีโคตรแพงก็เยอะนะฮะเรียนจ่ายเงินโคตรของโคตรแพงก็เยอะนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ พวกเราต้องเช็คตัวเราว่าเรามีหูทิพย์และการลงมือทำที่พร้อมจะลงมือทำจริงๆหรือเปล่า อืมครูไม่เคยอยากได้ คนมาทำงานกับครูเลยนะคะถ้าคนคนนั้น ไม่ได้มีสีเดียวกันกับเราไม่ได้มีคลื่นเดียวกันกับเรา มาเพราะความโลภ หนูมาทำกับครูแล้วต้องมีโยนโยนยอดไหมคะครูบอกไม่ไม่มีค่ะไม่ต้องทำดีกว่าลูกเออ ทำแล้วได้ขึ้นเป็นตัวแทนจังหวัดแล้วแบบไม่มีใครขายตัดไม่มีขายขายในจังหวัดเราได้ไหมเออไม่ต้องทำหรอกลูกธุรกิจออนไลน์มันควบคุมยังไงอะ ใจไม่เหลือเฟือเลยอะ มีคนจากไปออกไปจากทีมโอ้ยจะตายเอาโอ้ยจะตายทำไมโลกมันเหลือเฟือ คนไม่ใช่ก็ปล่อยเขาออกไปคนใหม่ก็เข้ามา กฎแห่งการทดแทนมันมีขึ้นเสมอนะใบไม้มันไม่ใช่ร่วงแล้วมันไม่ขึ้นเมื่อไหร่ล่ะเออคนเหมือนกันนะคนจากไปใช่คนใหม่จะไม่มาเมื่อไหร่ล่ะ เราเข้าใจสัจธรรม เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองง่าย วันนี้เราไม่พัฒนาใครมันอยากอยู่กับคนไม่พัฒนาแล้วไม่มีทำไมหนูไม่มีคนหรอกครูหนูไลฟ์สดทุกวันเลยไปดูดิพลังงานตัวเองกับวันนี้ เทียบกับปีที่แล้วเหมือนกันไหมเหมือนกันมันจะเปลี่ยนอะไรล่ะลูก มันก็เหมือนเดิมอะลูกทำเหมือนเดิมก็ต้องได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม ปากบอกตื่นเต้นผลลัพธ์มันไม่มามันก็ไม่แต่ตื่นเต้นนะลูก มันก็ง่ายแค่นี้อืม วันนี้เราจะทำความดีสักอย่างเราจะให้สักอย่าง ครูนะคะน้อยมาก ที่จะบอกลูกศิษย์ว่าเราต้องพูดทุกวิถีทางเพื่อให้เขาโอนเงินให้เราไม่เคยนะ ใครที่เคยทำงานกับครูจะทราบนะคะแบรนด์ครูนะคะ ไม่มีการสอนไปควักเงินลูกค้าเนี่ย ไม่มีการสอนใช้จิตวิทยา แห่งแรงดึงดูดไปเอากระเป๋าสตังค์ไปดึงดูดคนที่แบบ เอาง่ายๆว่าคนโลภมันก็ถูกดึงดูดเรื่องโลภนะฮะมึงไปโดนสอนสะกดจิตควักเงินจากในกระเป๋ามึงไม่สอนเขาให้เปลี่ยนแก่นเปลี่ยนความคิดแล้วแต่นะฮะ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครูสิตาไม่เอานะฮะ ถ้าเขารักและศรัทธามึงมากพอ เขาจะตอบแทนมึงเอง ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องอยากได้ บอกตลอดจริงไม่จริงดังนั้นถามตัวเรานะคะว่าวันนี้ เราทำทุกอย่างแม่งด้วยความเหลือเฟือ หรือด้วยความโลภกันแน่ เราอยากช่วยคนจริงๆ เราอยากช่วยตัวเองจริงๆเราให้สิ่งดีกับคนจริงๆ หรือเราแม่งแค่ อยากเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนอยากมีเงินมีทอง ความอยากแบบนั้นในจิตตั้งต้นนะคะเดี๋ยวมันก็หมดเหมือนที่เวลาสามล้อถูกหวย อืมถูกไปเงินร้อนนะฮะเดี๋ยวมันก็หมดนะฮะอย่าแปลกใจที่คนเคยเรียนรู้กฎจักรวาลกับครูสิตาดึงดูดเงินทองได้เยอะ พอออกไป ต่อให้ดึงดูดเงินได้ฮะชีวิตแม่งทุกข์มากไม่มีความสุขฮะเพราะมันไม่ใช่เงินแห่งความสุขไง มันเป็นเงินที่จิตตั้งต้นมันคือความโลภมันคือความอยากมันคือทุกข์กับลูกเข้าใจใช่ไหมปลูกทุกข์ต้องได้ทุกข์นะฮะ เออใครที่อยู่ครอบครัว TSW ของคุณนะไปตาม ทุกคนเลยนะคะในทุกกลุ่มเลยนะเข้ามาเรียนรู้นะลูกนะการตั้งโปรแกรมด้านดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรทำทุกวันนะ วันนี้หลายคนเป็นแบบนี้เอ้ยฉันก๊อปปี้ข้อความดีๆส่งให้ผู้คนฉันรู้สึกดีเบิกบานทำเป็นหน้าที่แต่ลืมใส่ใจฮะ แต่ลืมใส่ใจฮะ ใส่ใจได้แค่มองไม่ใช่ฮะใส่ใจต้องใส่ทั้งตัวและหัวใจจริงๆคำว่าใส่ใจไม่ใช่ กูสักแต่ว่าทำให้มันจบๆหน้าที่ไปไม่นะฮะ ครูสิตารับประกันทุกคำสอนของครูนะฮะแม่งแม่งเด็ดทุกคนทุกคลิปด้วยถ้าทุกคนทำนะรับประกันทุกคำสอนเลยนะคะว่าแม่งใช้ได้ผลถ้าเลือกจะทำ นะฮะแต่ถ้าเลือกที่จะฟังเฉยๆ ก็ไม่เปลี่ยนนะคะแต่อย่างน้อยก็ยังยังอยู่ในดินแดนด้านดีนะอืมเห็นแสงสีทองมุมนู้นไหมลูกเห็นไหมพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะฮะ โอเค ครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ ในสิ่งที่ครูแบ่งปันมากขึ้นนะคะ ใครทำคนนั้นก็ได้เนาะ ใครกินคนนั้นก็อิ่มนะคะ ขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาเจอกันนะ ขอบคุณที่เราได้มีชีวิตอยู่ต่อ ได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ร่วมกัน ขอบคุณการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา แล้วก็เป็นการรับที่ยอดเยี่ยมนะคะ โลกใบนี้ไม่มีหรอกค่ะที่จะให้คุณให้จนหมดตัวนะคะ เขาจะคืนคุณให้กับคุณเองนะคะ เออ มืดมันก็มีสว่างนะ ให้มันก็มีรับนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันดีมากเสมอนะ ขอบคุณวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของลูกๆของพวกทุกคนนะ ที่เกิดการตื่นรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตกัน วันนี้จะเป็นวันแห่งการพัฒนาตนเองของพวกเราทุกคนนะคะ ขอบคุณตัวเองที่พัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็ยึดมั่นในคุณงามความดีทุกรูปแบบนะ ใส่ใจที่จะทำสิ่งดีงามกันตลอดเส้นทางของชีวิตนี้ ขอบคุณกัลยาณมิตรมากมายที่เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนกันและกัน พากันสู่สิ่งที่ดีที่สุดในทุกๆวัน ขอบคุณจักรวาลแห่งนี้ที่เป็นจักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือที่พร้อมโอบกอดสนับสนุนเราทุกลมหายใจ ขอบคุณสิ่งดีงามมากมายที่รายล้อมรอบตัวเราแล้วก็โอบกอดเรานะ แล้วก็นำพาสติปัญญาด้านดีของเราให้เจริญวันเจริญคืน ไม่อยากได้ของใคร เพราะรู้ว่าเราก็มีสมบัติสวรรค์ของเราเช่นเดียวกันนะคะ ใช้ความดีไปแลกนะ ขอบคุณความดีของเรานะ ด้วยกายวาจาใจที่ผลิดอกออกผลเจริญงอกงามตลอดเวลา ไม่หลงในความดัง ไม่หลงในชื่อเสียง ไม่หลงในลาภยศฮะ เพราะวันหนึ่งเราจากไปมันจะไม่มีอะไรให้กับเราเลยนะฮะ เออ ถ้าจะหลงสักอย่างหนึ่งนะ จงหลงที่จะทำความดีนะ อยู่ง่ายใจสุข โอเคฮะ ตามบทบาทหน้าที่กันไปนะ ขอบคุณความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ โดยเฉพาะการเจริญก้าวหน้าในระดับจิตของพวกเราทุกคนนะ วันนี้ร่างกายแข็งแรงต้องประกอบไปด้วยจิตใจที่ยอดเยี่ยมด้วยนะคะ อืม ครูรักพวกเราทุกคนนะ มา เดี๋ยวเรานั่งสมาธิกัน ว่าจะมาสั้นๆนะ เอาอีกแล้วคุณสิตานะฮะ <laughs> อ่า รู้สึกถึงความสดชื่นนะ ในอากาศที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ท้องทะเลกว้างใหญ่ ท้องฟ้ากว้างใหญ่ ต้นไม้เขียวขจี อากาศดีๆที่พร้อม โอบกอดสนับสนุนเรานะคะ ธาตุดินน้ำลมไฟ ทุกอย่างนะคะ บนโลกใบนี้ ต่างกำลังอำนวยอวยพรให้กับเราค่ะ นั่งสมาธิด้วยใจปิติสุข อยู่กับปัจจุบันที่ลมหายใจนะคะ สี่แปดเก้า เพื่อนำพาสุขภาพร่างกายและจิตใจยกระดับตัวเองขึ้นมานะคะ จากความสงสัยทุกทั้งปวงนะ ไปค่ะ
ขอบคุณน้ำ ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหา ริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ขอให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ ด้วยพลังนะคะ แห่งการรวมจูนพลังกับจักรวาลนะ เป็นกลุ่มนะคะ ขอให้พวกเราสำเร็จง่ายๆสบายๆนะ สิ่งที่มันแพง มากกว่าเงินทองนะ คือความรู้นะ คือสติปัญญาของเรา ขอให้เราเป็นผู้มีปัญญาเป็นเลิศ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ